สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ วิธีการวิเคราะห์กราฟก่อนเข้าเทรดนะครับ วันนี้ผมเข้า sell คู่ NZDUSD นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมก็จะดูกราฟ week ก่อนนะครับ เพื่อดูว่า direction หรือว่าทิศทางของกราฟเนี่ยไปทางไหนนะครับ สอง week ที่แล้วนะครับ เขาขึ้นมานะครับ เป็นแท่งเขียวสองแท่งนะ ก็คือแท่งแท่งที่หนึ่งนะครับ อันนี้แท่งที่สองนะครับ เมื่อขึ้นมานะครับ สองอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนี่เขาเหมือน เหมือนเป็นแท่ง doji นะ พอเราดูเป็น bar chart นะครับ ก็จะเห็นว่าเหมือนเหมือนเป็น doji เหมือนเป็นการบ่งบอกว่า เขาอาจ จะหมดแรงในการขึ้นครับ นะครับ เมื่อผมเจอแบบนี้นะครับ หมดแรงนี่ก็หมายความว่าเขาอาจจะพักตัว พักตัวนี่ก็มีสองทางก็คือ พักตัว เพื่อจะขึ้นต่อ หรือ พักตัวเพื่อจะย่อนะครับ เมื่อผมเห็นแบบนี้นะครับ เราก็ไปดูเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกราฟ day นะครับ ไปดูกราฟ day ว่าเป็นยังไง นะครับ เมื่อเราไปดูกราฟ day นะครับ เราก็จะเห็น นะครับ แท่ง ที่มันเป็นหางยาวข้างบนอย่างเงี้ย หางยาวข้างบนอย่างเงี้ยผมจะเรียกว่าแท่ง bearish pin bar นะครับ เราถ้าเราดู bar bar chart เนี่ยเราจะเห็นว่าหางมันยาวมากนะครับ หางยาวเนี่ย หางยาวกว่า กว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอกว่า อาจจะเกิดการ กลับตัวนะกลับตัวก็คือกราฟอาจจะลงนะ อันนี้คือการวิเคราะห์กราฟนะครับ มันเกิดสองแท่งนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนเป็น แนวต้านนะครับ นะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นแนวต้าน นะครับ เมื่อเขาขึ้นมาทดสอบ นานมากนะครับ ทดสอบแถบสีเทานะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเกือบสิบแท่งนะครับ ซึ่งเมื่อมันทดสอบนานขนาดนี้ แล้ว break high ไม่ได้เนี่ยก็ เขาว่า มีโอกาสที่จะลงนะครับ เพราะนั้นเราก็ไปดู เอช สี่ นะครับว่า เราจะมีจังหวะเข้าเทรด ตรงไหนนะครับ ไปดู เอช สี่ ก่อนนะครับ อ่า เมื่อไปดู เอช สี่ เมื่อวานนี่เขาก็มีแท่งที่เขาทิ้งตัวลงมานะ แท่งทิ้งตัวแรงนะครับ นะครับ ก็คือแท่งนี้ นะ อันนี้เป็นการจะเป็นการ ส่งซิกหรือบอกเป็นในๆว่า เขามีโอกาสที่จะลงนะครับ เมื่อวานผมมาเข้า sell นะ แต่ว่าผมก็ปิดไปก่อนนะครับ เมื่อเขาทิ้งตัวลงแล้วเขาก็พักตัวนะครับ พักตัวตรงนี้เป็น sideway sideway ตัวนี้เพื่อ สะสมแรงนะครับ สะสมแรงเพื่อจะลงต่อ หรือ สะสมแรงแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ แต่ตรงนี้เขาเขาลงนะครับ เขาเลือกที่จะลงครับ อ่าต่อไปก็ไปดู เอช หนึ่ง นะครับ อ่าไปดู เอช หนึ่ง นะครับ เมื่อวานที่เขาลงมาเขาก็มาพักตัวบริเวณนี้นะครับ เขาก็มาทดสอบบริเวณนี้ นะครับ พักตัวตรงนี้ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วผมก็เห็นแท่งนี้นะครับ แท่งนี้เป็นแท่ง อ่าเหมือนแท่งหางยาวนะ อาจจะเป็นเหมือน bearish pin bar ของ เอช หนึ่ง นะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะ อ่าอันนี้เหมือนเป็น bearish pin bar แท่งนี้เป็น ถ้าเรารู้ความหมายก็เหมือนว่าเขาจะลงนะครับ เขาก็จะเกิดแท่งนี้ แล้วแล้ว ทิศทางนะครับทิศทางของกราฟนะครับ ก็คือดูจากกราฟดีเนี่ย ทิศทางเนี่ย เขาลงนะครับ เอช หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น confirm ว่าจะลง นะครับ เมื่อเห็นอย่างนี้ผมก็เข้า sell นะครับ นี่คือวิธีการ วิเคราะห์กราฟก่อนเข้าเทรดของผมนะครับ ตรงนี้ผมก็คงจะปล่อยนะครับ คงจะไม่รีบปิดนะ อาจจะถือไปถึงอาทิตย์หน้านะครับ นะครับ อาจจะกันกำไรเดี๋ยวนั่งดูไปก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์นะครับ สำหรับใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะเข้ามาตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ